พี่เขาลาไปไหนมาเนี่ย
นี่ป่ะ
ตีคู่มาครับผม
ไปนอนเล่นฮ่องกงเหรอ
ใช่ครับผม
ฮ่องกงฟู้ดเหรอ
ได้
ไม่โทรน้ำนะใช้โทรน้ำนะไอ้เหี้ย
โทรน้ำนะพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี
เมื่อกี้ใครมันกดคนแรกวะ
ได้ปูนเว้ย
เขาหมดแล้ว เขาหมดก่อน
ใช่ป่ะ
ป้าอยากได้ปูนนะป้า
มาไม่ได้กดคนแรกนะเมื่อกี้มาเห็นผู้หญิงคนนั้นกดนะมาก็เลยกดด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวเลื่อนเยอะ
โดนเนี่ยมันล็อกผมครับ
พี่ผม
เนี่ยครับ
ก็เธอไม่แอคอะ
ใช่
ป้าอยากได้ปูนนะป้า
พี่เขาจะไปไหน
แอคไง
มาม้า
เดี๋ยวยี่ยาว
มา
ค่ะ
มา
ค่ะ
มากินอะไรอ่ะ
กาแฟค่ะ เดี๋ยวตาจะหลับแล้วใช่ค่ะ
ไม่ได้ยิน
มาม่ามีแฟนยัง
ว่ามีกำลังมีคนคุยแล้วค่ะกำลังดูใจกันอยู่
นี่
ใครอะใครอะ
ชื่อโนเนียเขาชอบเหรอชอบ
อ๋อ คนไหนคะคนนี้เหรอ
ใช่ครับคนนี้แหละครับ
ไม่ใช่สเปคมา
โอ้โห
ไม่ชอบแบบนี้ค่ะ
คุณแผนบอสโดนปฏิเสธ
อุ้ยพี่โนเนียโดนพี่โนเนียโดน
แล้วสเปคแบบไหนล่ะครับ
ผมแดงป่ะครับผมแดงมีหนวดป่ะ
เข้มๆมาค่ะ มาชอบแบบเข้ม
ต้องใส่รองเท้าช้างดาวด้วยหรือเปล่า
พี่ผมนั่นแหละพี่ผมเลยพาโบครับ
ทำไมกินกาแฟตาไม่แข็งแต่กูแข็งไว้ตรงเนี้ย
แต่พี่ผมนี่สเปคคุณป่ะครับ
ๆคนไหนคะ
หน้าตรงหน้าคุณเลยฮะ
มีคนอยู่ในใจแล้วอะค่ะ ตอนนี้ไม่มองใครแล้วครับถึงจะสเปคก็ไม่ใช่แล้วครับ
ว้าว
ตาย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 
บอสนะบอสครับเขามีคนท้าทายครับ
ไม่
บารมีเราอะไม่จริงพอหรอกทำให้เขา5,000ไม่ได้
ไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้
ไม่ใช่ไม่หนูไม่ได้พูดค่ะไม่บอสหนูไม่ได้พูดไม่ป้าพูดดีๆป้าพูดใหม่ก่อนว่าหนูไม่ได้พูดไม่ได้ท้าทายบอส
เขาบอกว่าถ้า5,000เขาจะเปิดกล้อง
ไม่ใช่ค่ะนั่นแหละไม่หมิวพูดกับ
อันดับแรกคือมีกล้องอยู่แล้วหรือเปล่า
นั่นแหละใช่ปะล่ะ
มีหรือเปล่าเพราะถ้าถึงเปิดเลยนะ
เดี๋ยว
มีกล้องหรือเปล่า
หมิวมีค่ะแต่ว่าหมิวไม่ได้ reset นานไม่ได้ทำอะไรนานแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเปิดสดเลย
เอาไหมจะท้าทายไหมยังไงดี
ไม่ค่ะหมิวไม่ได้ไม่หมิวไม่ได้ท้าทายไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปได้ฟ้าก็ไปพูดโห
นี่ไง5,000ไง
ปลาเหลืองเหรอปลาเหลืองเหรอ
ปลาใช่ครับปลาครับปลาครับ
ปลานี่มันอะไรวะปลา
นีโม่ฮะ
อ๋อ
อ๋อรอทานแล้ว
อ่ะบอกชื่อช่องเฮียไป
ฟ้าโอ้โห
บอกไป
ช่องชื่อหมิววี่ครับ
ไม่ต้องบอกมีคนพิมพ์ในแชทแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยว
หมิววี่หมิววี่เหรอ
ใช่ค่ะหมิววี่ MIEWY ครับ ใครท้าทายหนูไม่ได้ท้าทายทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ follow มาแล้ว ตายแล้ว
เดี๋ยวเจอของจริง
ไม่
บอกให้เดี๋ยวเจอของจริง
ไม่
เดี๋ยวเจอของจริง
แกล้งทำไมอะฮะ
ไม่แกล้งเดี๋ยวเจอของจริงบอกให้ บารมีพาโบเดี๋ยวบอกให้ว่าสุดยอด
โอ้โห โอ้
ไหลเป็นน้ำบอกให้
My God ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กี่พันแล้ว เปิดกล้องยัง กลัวเกินเชื่อดิ
ตอนนี้ยอดมา 4,100 ครับ
โอ้อีก900แป๊บเดียว
โอ้ยทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่หมิวไม่ได้ท้าทายหมิวแค่พูดกับฟ้าไอหมิวแค่พูดกับนี่แหละสิงโตเล่นๆเมื่อวาน ดูแล้วดูเขาพูดสิ
เฮีย 4,400 แล้วอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
จริงนะเซตระบบรอเลยก็ได้นะ
เซ็ตรอเลยเซ็ตรอเลยเพราะว่า
หนูขอร้องแหละ
เพราะว่า ครอบครัวผม ทำอะไรทำจริงฮะ
รบกวนแชร์ลิงก์ให้กูด้วย
5,000แล้ว
ได้ครับ
ได้ยัง
ห้าแล้วค่ะ
เรียบร้อยไป
ตามนั้นฮะ บอสขอบคุณนะครับ
โอ้ทุกคน โอ้ ขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณ คุณพาโบนะคะเขาเอ้ยอะไรนะเฮียพาโบใช่ไหมไปไม่ถูกแล้วตอนนี้หนูสั่น มันทะลุเลยอ่ะ 8,000 9,000โอเค
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ของจริงปะ
จริง
เอาอันไหนรถผมอ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ทีมขึ้นรถดี
ของขวัญค่ะขอบคุณทุก follow เลยนะคะขอบคุณ
ไปบ้านี่
จริงๆค่ะ
ไปไหนอ่ะ
เขาไปจบไป
ไป เขาจะไปเขาไม่มีรถอ่ะ
ตายละ
น้องเวียขับ
ตอนนี้
ไป
ไหนกัน
ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นแล้วแบบเหงื่อออกมือ
ไปไหนไปไหน
ข้าจะไปดูอย่างเดียวนะครับ
ขนลุก
ไปไหนกันไปด้วย
ไปจกแคปไปหารถเลยหารถเดี๋ยว โทรหาพี่เต๋าโทรหาพี่เต๋าเร็วๆ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะมารอดูโอเคเปิดกล้อง พรุ่งนี้ได้ไหมคะขอเป็นพรุ่งนี้นะคะหนูขอเตรียมตัว อะไรหลายๆอย่างเพราะว่าหนูไม่ได้เตรียมตัวเลย
ไปกับคำล่า
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จริง
ๆฟังไม่มีเบอร์พี่เต๋า
ไปคำล่าไปคำล่าเร็ว
โลกหาย
นั่นไงหลังนี่ไงนี่ไง
ได้ครับขอบคุณนะคะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวหนู
ไม่มีเบอร์พี่
ไม่น่าไปพูดเล่นกับ สิงโตเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เต๋ามารับปังหน่อยพี่มารับปังหน่อย
พรุ่งนี้จะมาไหมพรุ่งนี้หาย
โอเคพี่
ครับขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณเฮียพาโบด้วยค่ะ
ปังเดี๋ยวพี่เต๋ามารับนะ
ขอบคุณคุณสิงโตด้วยค่ะ
ได้
อยู่หัวส้มๆเนี่ย
บารมีจริงๆครับขอบคุณมากๆค่ะคือแบบสั่นเก่งไปเก่งมากเลยตอนนี้คือทุกคนน่ารักมาก แค่วันสองวันสามวันหนูไม่คิดว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ได้ จริงๆ คือแบบสตันอะคือแบบไม่คิดเลยว่าตัวเองแบบ เล่นมานานขนาดนี้ใช่ไหมจะแบบครั้งแรกเลยแหละ ที่ stream มาแล้วแบบมีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วก็คนดูเยอะขนาดเนี้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ผมแบบมีคุณค่าขอบคุณค่ะ เล่นสนุกสนุกนะคะ โอเคค่ะ จะทำให้ดีที่สุดครับสู้ๆครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ <laughs> ป้าขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณป้าขอบคุณเฮียต้องขอบคุณเฮียพาโบ
ครับขอบคุณเฮียนะคะ
ขอบคุณเฮียเลยครับ
ขอบคุณเฮียมากๆนะคะ
ขอบคุณเฮียเลย
ขอบคุณจริงๆครับ <laughs> เอ้ยขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะเฮียค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า
อุ้ยเรียบร้อย
อ๋อยายอันนี้อีโมดอันนี้อีโมด
ชิป <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ได้ไหมได้ไหมมุมนี้ได้ไหมครับ แต่มาใส่แว่นนะมันจะดูไม่เห็นตา เห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นไหมอายอ่ะ <laughs> มุมกล้องได้เปล่า หัวยุ่งหมดแล้วเนี่ย อ่ะ เอาแว่นออกก็ได้
สวัสดีครับ
อ่ะใครมาสวัสดีอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
พี่สาวชื่ออะไรล่ะครับ
อ๋อ ชื่อหมิวครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
พี่หมิวเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ น้องชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจิมมี่ครับ
จิมมี่ครับ เป็นน้องวัวเหรอ
ใช่ครับ น่ารักไหม
น่ารักครับ น่ารัก
แล้ว
ทุกคนรักเขิน
เข้ามา
อ๋อเหรอครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
พี่ยืนอะไรตรงนี้เหรอครับ
อ๋อพี่ยืนรอใครบางคนอยู่อะครับ
ใครเหรอครับ
น้องไม่รู้จักหรอกครับ ตอนนี้เขาไปทำธุระที่ต่างประเทศนะ
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
บอกชื่อได้ไหมล่ะครับ แต่น้องรู้จัก
อ๋อเขาชื่อสิงโตครับ น้องรู้จักเปล่า
ใครเหรอครับ
โอเค น้องไม่รู้จักหรอกทางนั้นนะ ทุกคนมาอาย
งั้นหนูไปก่อนนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
มาอาย <laughs> มุมกล้องมุมนี้มันได้ไหมอ่ะ หาผ้าปิดหน้าอกด้วยมา <laughs> ใช่เหรอ
ได้
โอเค
เนี่ยดู มารอจนผมยุ่งแล้วอะ น่ารักขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะน่ารักตรงไหนอะ มาอายมากเลยตอนเนี้ย เนี่ยมุมกล้องมันไม่ได้อะ ทำไมมุมกล้องมามันไม่ได้อะ
ปีนได้ไหมปีนต้นไม้อ่ะ อย่างต้นไม้ต้นนี้อ่ะปีนขึ้นไปอ่ะ
ป้ามา <laughs> ขยายพื้นที่ใจหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ป้าระวังหลังเขา มันโป๊ะอะไรโป๊ะครับ <laughs> ขอโทษทีครับขอโทษที มันไม่ได้อะ มาต้องมุมกล้องมุมไหนอะ เนี่ยมาเพิ่งตั้งเสร็จแบบว่าผ่าน YouTube สดๆร้อนๆเลยแบบว่าปรับสีปรับแสงปรับเสียง มาตาดุเอาจริงมาตาดุขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
กันกับเนื้อกิน
ขอสลับจอเกมได้ไหมครับยังไงอะครับ
มันต้องปรับท้องอะ
จอเล็ก อ๋อ เอาหน้ามาจอใหญ่เหรอ
แล้วลิงตัวอื่นเขาไปอยู่ไหนกันแล้ว
ไม่รู้ว่าเราหาฝูง
อยากเข้าไปอยู่ด้วย <laughs> ป้ามาไม่รู้จะไปทำอะไรเลยเนี่ยดูสิ
ลิงอะไรแบบนี้
มาเขินนะทุกคนมาเขิน
เคยเจอแต่ลิงแบบไหน
เคยเจอลิงที่มันอยู่บนต้นไม้อย่างเดียว
มาไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยฉากอะไรก็ไม่ได้
ไม่มีหรอกจริงๆ
รักนะครับ
ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน
มันบดรวมกันมา มันบดรวมกันมา
ระวังหมอนบิน
มันไม่มีหรอกอะไรสเต็กที่มันใส่กล้วยอ่ะมันไม่มีหรอก
ขอบคุณลูกๆด้วยนะคะที่แบบว่า
มันมีสูตรของเราสูตรของลิง
อะไรกับมา
แล้วมีใช่ไหมไหน
ขอบคุณมากๆนะคะมาแบบว่า
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรกินเลยขอกินบ้างดิ
ทำเพื่อลูกๆเลยนะวันเนี้ย
มีแต่เหล็ก
ใจเย็นๆนะฟ้า
มีแต่เหล็ก
ใช่เราต้องการธาตุเหล็กแล้วก็มีแต่เหล็กอ่ะแล้วก็กินแต่เหล็กก็ทั่วเนี้ย
เขาทำอะไรกันอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยลิงอะไรกินเหล็กด้วยไม่มีหรอก
เอามาเทเล่นอ่ะอม
มุมนี้ได้ไหมอ่ะ
ชายธาตุเหล็กไม่โดนตาเหรอคนเรามันก็ต้องการธาตุเหล็กไม่งั้นมันก็ไม่สบายเอานะ
พูดไปเรื่อยเลยเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ตามาดูอ่ะดูมากเลยบอกเลย
ไม่มีหรอก
คนอะไร
ก็กินแต่กินกล้วย
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อ่ะอันนี้ดีกว่า
เหนื่อยไหม
อันนี้ใส่กว่า
นั่นแหละเหนื่อยไหมยืนไหม
เราเนี่ยเหนื่อยไหม
ไปทำงาน
ใช่ใช่เหนื่อยไหมยืนขึ้นเหอะ
มา
สาวหน้าตาคุ้นนะ
ใครอะ
อ๋อไม่ใช่ผิดคนผิดคน
นี่
ฮะ
ว่าไงคะ
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่คนนี้เขาจะพาผมไปจีเด็กใช่ไหม
ครับผมมาแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ไปไหมไปไหม
เจอกันเจอกันเจอกัน
ไปครับไปครับ
ไปที่ไหนเจอที่ไหน
ไปที่ไหนนะไปมันต้องไปที่ไหนนะไปที่จีเหล็กอะ
มันในหรือนอก
พาไปครับไปซื้อ
มาแล้วจ้าขอบคุณครับ
อุปกรณ์
ไม่มี
สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือแบบเปิดกล้องครั้งแรกคือแบบอายมาก
ไม่มี
ไม่มั่นใจเลยอ่ะคือแบบเหมือนในรูปปะ
เขาเห็น
มันเหมือนในรูปไหมอ่ะ
เห็นจริงในตัวใหญ่ขนาดนี้ใครจะไม่เห็นนะ
ใหม่ด้วยนะคะ
แล้วพี่ชายเขาไม่เห็นเขาไม่ได้ยินดูหรอ
น่ารัก
ผมกำลังจะคิดอยู่ว่าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรเป็น
มาเขินแบบ
เป็นลิง
มาเขินแมวมากกว่าตอนนี้มาแบบโอ้ตาย my god
อ๋อไม่ได้
มาไม่รู้จะหาแว่นอะไรใส่
เขาเป็นลิงแต่เขาเหมือนเขาอยู่กับคนแล้วเขาเหมือนจะกลายเป็นคนแล้วตอนนี้
ใช่
ปากหวานใช่เหรอ
ใช่
เขาไม่ใช่คนนะเขาเป็นลิง
วัฒนาการ
ใช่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 
น่ารักกว่าครับดูแต่ละคนสิทำไมลูกๆน่ารักขนาดนี้อะ
พี่ชายแล้วพี่ชายไปตีเหล็กใช่ไหมเอาผมไปด้วยนะ
ได้ครับ
มาเขินนะ
ไปกัน
มาทำอะไรไม่ถูกเนาะมาขอนั่งเขินก่อนได้ไหม
สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ
5 นาทีใครมาสวัสดีวะ
เหม่อหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะค่ะไม่เหม่อค่ะ
อันนี้ใครครับเนี่ย
ชื่อหมิวครับชื่อหมิว
Everything you know is in your mind.